สวัสดีจ้ะมื้อนี้สิพามาลวกต้นกระเทียมนะจ้ะ เทียมป่า น้ำก็เดือด พอดีแล้วบ่ลวกหลายหลายดอก เพราะว่า น้ำตัวนี้เขาใส่ เกลือไปแล้วนะจ้ะ ลวกพอเขากินเบิดนั่นแหละจ้ะ ไปลวกเยอะลวกเยอะกินไม่หมดเสียดายของ ให้มันเดือดสักพักนึงจ้ะ คิดว่าพอแล้วจ้ะ แล้วมันจะเละเนาะ เละต้มเป๊ะแล้วมันจะไม่อร่อย ปิดไฟจ้ะ จ้ะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ มาจ้ากับข้าว มื้อนี้แลงนี้บ่มีหยังพิเศษหรอกจ้ะ ลวกกระเทียมปลาแล้วก็ต้มไข่แล้วก็มีผักบักแตงแล้วก็ ผักผักอีหยังวะ กระเทียมปลา แล้วก็ มีน้ำพริก น้ำพริกเผาสูตรนรก นี่ กินง่ายกินง่ายทุกวัน ที่เห็นเอามาลวกแบบนี้เด้อจ้ะเพราะว่าข่อยตัดใบมันเด้อเอาไปอบแห้ง อบแห้งบัดที่นี่ก็เอามาปั่น ให้มันละเอียดจิ๊บ เอาไว้เฮ็ดใบยะนางได้ แทนใบยะนางแต่ว่าเฮาสิต้องไปหาหญ้าเอ็นยืดมาอบแห้งแล้วก็ผสมเข้าไปเด้อมันจังสิหอมค่ะ หอมคักเลยจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิพากินข้าวนี่แหละ เด็กก็ไข่ลูกนึง ต้มกำลังงามจ้ะ สีกำลังสวย กับไข่ข่อยสิกิน ใส่มักกี้ได้จ้ะ เพราะว่าน้ำพริกเผาสูตรนรกนี่มันเผ็ดโพด ที่เสียงดังวือๆนี่หมายถึงว่า อบใบกระเทียมป่าได้จ้ะ ให้มันแห้ง เต็มที่บัดทีนี้เราก็สิเอา มาปั่นเนาะให้มันละเอียด มากๆ ไปหุงข้าวมะลิใส่ข้าวเหนียวเดี๋ยว ตอนนี้บ่แม่นกามาได้เนี่ยแต่กาว่ามันจะแข็งแรง กามามา จะบัดสิเบิดอายุละ บิดซ้ายบิดขวา ถ้านั่นไปเล็กน้อยนี่เละ โอ้ยข่อยเผ็ดเอ้น้ำพริกเผานรก กินแบบนี้แซ่บๆแล้วจ้ะครับ บ่ต้องมีกับมีตอนหลาย แค่นี้ก็เลิศล่ะ แล้วมื้ออื่นสิพาเฮ็ดกุนเชียงจ้ะ ถ้ามันเด้ถ้าบ่มันก็บ่ได้เฮ็ด ถ้ามันก็สิเฮ็ดให้เบิ่งกุนเชียง มันก็แซ่บอร่อยก็ความเผ็ดนี่แหละจ้ะ กินข้าวคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละจ้ะ สิจะเบิ่งไปนานๆบ่แล้วจักเทื่อดอกเพราะว่า ข้อยกินข้าวซ่า ไปก็สินั่งกินมันเรื่อยๆเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ